ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยังยิงเหยาปากกระเป๋ายิง
ชุบ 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 โอ้
นายแพ้นายจะต้องเป็นคนขอผู้หญิงคนแรกที่ก้าวเข้ามาในร้านเป็นแฟน
โห ไม่เป็นไรผู้หญิงที่เข้ามาในร้านหรูแบบนี้จะต้องเป็นไฮโซอยู่แล้ว
เออก็จริงของนาย
ใช่ป่ะ
เฮ้ยมาแล้ว ไปดิ
สวัสดีครับ ผม ประเวศนะครับ ไม่ทราบว่าคนน่ารักแบบคุณ มีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มีค่ะ
ถ้าไม่รังเกียจ ผมขอจีบนะครับ
เออ อะไรนะคะ
เป็นแฟนกันนะครับ ผมชอบคุณจริงๆนะครับ ชอบตั้งแต่แรกพบ เหมือนเราเกิดมาคู่กันเลยเนาะ สรุปตกลงไหมครับ
ก็ได้ค่ะ ตกลงค่ะ
Yes! Woo! เขายอมเป็นแฟนฉันแล้วเว้ยจ่ายไปเลยพันหนึ่ง เอามาเลยเอามาเลย
เอาไป
โอ้โหนี่พ่อแกต้องขายของเท่าไหร่เนี่ยถึงจะได้เงินพันหนึ่งมาให้ฉัน
นี่มันเรื่องอะไรกันคะ
เธอคิดว่าฉันจะขอคนแบบเธอเป็นแฟนจริงๆเหรอ ฉันก็แค่ตกลงกับเพื่อนฉันไว้ว่าถ้าผู้หญิงคนแรกที่เดินก้าวเข้าประตูมาแล้วฉันขอเป็นแฟนได้ ฉันจะได้เงิน หนึ่งพัน บาทจากเพื่อนฉัน
พวกคุณเห็นการขอผู้หญิงเป็นแฟนเป็นเรื่องตลกเหรอคะ
โถ่เอ้ยจะพูดจะจาอะไรก็ดูตัวเองบ้างสิ แต่งตัวแบบนี้ หน้าแบบนี้ ยังจะกล้ามานัดเดทกับหนุ่มหล่อพ่อรวยอีกเหรอ คนที่จะมาเป็นแฟนฉันต้องสวยดูไฮโซเหมาะกับฉัน ไม่ใช่สาวหน้ากะอย่างเธอ
ฉันไม่ได้เป็นคนนัดเดทกับคุณ
เธอ ไม่ได้ชื่อฝนเหรอ
ฉันชื่อบีม
เอ้าแล้วใครชื่อฝน
ฉันเอง ก่อเรื่องอะไรอีกฮะ ฉันอุตส่าห์ให้เธอมาจองโต๊ะก่อน แล้วนี่เจอคู่เดทฉันหรือยัง
สวัสดีครับผมประเวศครับ
สวัสดีค่ะ ฝนนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
งั้น เราไปกินข้าวที่อื่นกันนะครับ
ค่ะ ขี้เหร่ก็แพ้ไปนะบีม ไปกันเถอะค่ะ
ทำไมต้องบูลลี่กันด้วย
คุณ ผมขอโทษนะ แล้วก็ขอโทษแทนเพื่อนผมด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ งั้น ฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อน เรา ลองมาคบกันดูไหม
อะไรของคุณเนี่ย คุณจะเล่นอะไรอีก
เอ่อผมไม่ได้เล่น ผมพูดจริง
คุณ ไม่รังเกียจฉันเหรอ
เป็นแฟนกันนะ
อืม ก็ได้
นี่มันอะไรกันคะ ทำไมถึงพาฝนมากินของแบบนี้
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี แล้วตอนนี้ผมก็กำลังเสนองานอยู่ด้วย ไว้ถ้าผมเสนองานผ่าน ผมจะพาคุณไปดินเนอร์ร้านอาหารหรูๆนะ
จริงนะคะ
จริงครับ
ครับคุณพ่อ คุณพ่อทำตามกฎของบริษัทได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจผม ครับ สวัสดีครับ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก คุยกับคุณพ่อเฉยๆมากินกันดีกว่า อืมคุณยังไม่ได้บอกผมเลยว่าทำไมคุณถึงยอมมาที่นี่
ที่ยอมมา ก็เพราะว่าเห็นฝนเป็นเพื่อน ฝนเห็นว่าฉันขี้เหร่ ก็เลยเอาฉันมาเปรียบเทียบ เพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้น แลกกับการ แนะนำผู้ชายให้
คุณอยากมีแฟนเหรอ
บ้า ใครบ้างไม่อยากมีแฟน
แล้วเราหล่อปะ
รอ
คุณก็สวยนะ
บูลลี่ฉันเหรอ
เปล่า คุณสวยจริงๆโดยเฉพาะจิตใจ นี่แหละที่ผมชอบคุณ
คุณรออีกไม่กี่อึดใจนะครับ ยังไงผมก็ต้องได้งานนี้แน่นอน
คุณสัญญากับฝนแล้วนะคะ ว่าถ้าคุณได้งานนี้ คุณจะพาฝนไปฮันนีมูนที่ต่างประเทศ
ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวรอบโลกเลยครับ มิว
เอ้าแบ็ค
นี่แกมาเสนองานเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่ ฉันไม่ได้มาเสนองาน ที่นี่เป็นบริษัทของคุณพ่อฉัน
บริษัทของพ่อนาย
ใช่
ทำไม คบกันมาตั้งนาน ฉันไม่เห็นรู้เลย ไหนก็บอกว่าพ่อแกขายของไง
ใช่ คุณพ่อฉันขายของทุกอย่างที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ทั้งที่ดิน คอนโด และก็บ้าน
งั้นแบบนี้คุณก็สามารถช่วยให้คุณประเวศได้งานที่นี่ได้นะสิ
เออ จริงด้วย
เสียใจด้วยนะ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอนของบริษัท
มิวทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ ฮัลโหลสวัสดีครับ
บริษัทแจ้งว่าตอนนี้งานเข้าสู่ขั้นตอนการลงนามแล้ว คุณมาเสนองานช้าไปขออภัยด้วยนะคะ
ฮะอะไรนะครับฮัลโหลฮัลโหลครับ
คุณเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ให้เอางานนะสิ
ฮะแห้วงาน
ใช่ จะทำยังไงดีแล้วเนี่ย
คุณเป็นแฟนกับฉันนะคะ ฉันทั้งสวยทั้ง perfect ผู้หญิงแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะคะ
เสียใจด้วยนะครับ ผมมีแฟนแล้วครับ
นี่แกมีแฟนตั้งแต่ตอนไหนแล้วใครเป็นแฟนแก
ฉันเองค่ะ
บีม
ใช่ ฉันเองฝน
เธอสวยขึ้นได้ยังไงอะ
เพราะฉันมีพื้นฐานความสวยอยู่แล้วไง
ขึ้นมาหาคุณพ่อกันเถอะบีม เราจะได้คุยเรื่องงานแต่งงานกัน
ได้ค่ะ
ไป
ฉันไม่น่าเอานายมาเป็นแฟนเลยลูกนี้เลือกผู้ชายคนนั้นดีกว่า
โอ้ยฉันก็ไม่น่าเอาเธอมาเป็นแฟนเหมือนกันผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้กินก็มูมามเสียเวลาชะมัด
นี่นี่นายว่าฉันเหรออย่าหนีนะกลับมาเดี๋ยวนี้
ปล่อยนะนะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะมีโจรขโมยค่ะปล่อยนะฉันบอกให้ปล่อยยังไงฉันบอกให้ปล่อยยัง ไงช่วยด้วยค่ะมีโจรอยู่ตรงนี้ค่ะ นายฉันบอกให้ปล่อยช่วยด้วยค่ะนายปล่อยนะนี่มันของฉันฉันบอกให้ปล่อยยังไงช่วยด้วยค่ะมีโจรอยู่ตรงนี้ค่ะ นายฉันบอกให้ปล่อย
ปล่อยน้องฉันเดี๋ยวนี้นะไอหัวขโมย ปล่อยเดี๋ยวนี้นะถ้าไม่ปล่อยฉันจะแจ้งตำรวจ ต้นข้าวเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะพี่แอน
คนจรจัดอย่างนายกล้าดียังไงมาขโมยของน้องฉัน อ๋อ คงหิวข้าวจนตัวสั่นแต่ไม่มีเงินละสิ ถ้าไม่มีเงินโน่นไปคุ้ยเศษอาหารตามถังขยะโน่นไม่ใช่มาทำตัวเป็นโจรแบบนี้
ผมขอโทษครับ
เอ้า นี่ นาย ดูมัน ขอโทษส่งๆแล้วก็เดินไป แจ้งความจับจริงๆดีไหมเนี่ย
อย่าไปว่าเขาเลยค่ะพี่แอน จะว่าไป เขาก็น่าสงสารนะคะ เราตามไปดูดีไหมคะเผื่อเขาขาดเหลืออะไรเราจะได้ช่วยได้
อ่ะไปก็ไป
ไปค่ะ
เมื่อวานฝนตกหนัก กระดาษลังที่เก็บไว้ก็เปียกหมด จนขายไม่ได้เลย อดทนหน่อยนะแม่ ผมจะพยายามไปหาอะไรมาให้กิน
ไม่ต้องห่วงแม่ ลูกต่างหากที่ต้องหาอะไรกินเยอะๆถ้าลูกเป็นอะไรไป แม่ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ไปทำไมเหมือนกัน
แม่อย่าพูดแบบนั้นสิ ไม่ว่ายังไง ผมจะหาเงินมาดูแลแม่ให้ได้
งั้นนายมาทำงานกับฉันไหมล่ะ
หนูเป็นใครเหรอจ๊ะ
ก็เป็นคนที่
พอดีหนูเปิดบริษัทและกำลังรับสมัครคนเพิ่มนะคะ
ยายต้นข้าว ทำไมไม่หาคนโปรไฟล์ดีๆมาเอาคนจรจัดแบบนี้ไปทำงานทำไม
พี่แอน ข้าวอยากได้คนที่ตั้งใจแล้วก็ซื่อสัตย์มากกว่า ถ้านายมั่นใจว่ามีคุณสมบัติตามนั้น ฉันยินดีรับนะ
งั้น ผมตกลงครับ
ยายต้นข้าว ดื้อจริงๆนะเราเนี่ย โอ้ย ป่านนี้รถติดแน่ๆเลยเนี่ย
เป็นไงบ้าง ปรับตัวกับที่นี่ได้หรือยัง
ได้แล้วครับ ต้องขอบคุณคุณต้นข้าวอีกครั้งนะครับที่ให้โอกาสผม
ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณ ถ้านายไม่ตกลงมาทำงานที่นี่ บริษัทฉันก็คงไม่มีคนปิดดีลเก่งๆได้เท่านายแล้ว
กลับได้แล้วยายต้นข้าวเดี๋ยวรถติด
งั้นฉันกลับก่อนนะ
หวังว่าจะอยู่แค่ทำงานจริงๆไม่ใช่แอบหยิบของในบริษัทไปขายซะละ อย่าหาว่าฉันมองนายในแง่ร้ายเลยนะ แต่เข้าใจฉันหน่อยเถอะ คนจรจัดแบบนายจะให้ฉันมองแบบขาวสะอาดคงเป็นไปไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ เอ่อ
แล้วตอนนี้แม่คุณเป็นไงบ้างคะ เห็นว่าพาไปหาหมอแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หมอบอกว่าอาการดีขึ้นมาก เป็นเพราะเดือนที่ผ่านมาได้ค่าคอมเยอะ ตอนนี้ผมเลยมีเงินเช่าห้องดีๆอยู่กับแม่แล้วครับ
ดีเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
นี่น้องสาวฉันมันไปหลงชอบอะไรกับคนจรจัดแบบนั้น ฉันไม่มีวันยอมรับคนแบบแกมาเป็นน้องเขยฉันหรอก เที่ยงแล้วยายต้นข้าวได้กินข้าวหรือยังนะ วันนี้ยายต้นข้าวออกไปหาลูกค้ากับในนั่นนี่ แม็ก คุณมาที่นี่ได้ไง
ทำไมล่ะจ๊ะ มาหาคนรักเก่าไม่ได้หรือไง
ถ้าคุณจะมาพูดเรื่องไร้สาระแบบนี้ ก็ออกไปเลยนะ ไม่งั้น ฉันจะให้รปภมาลากคุณออกไปเดี๋ยวนี้
ใจเย็นสิจ๊ะ ผมก็แค่มาขอเศษเงินจากคุณก็เท่านั้นเอง ยังไงเนี่ยเราก็เคยรักกันมาก่อน มันต้องช่วยกันไม่ใช่เหรอ จริงไหม
ฉันจะเรียกรปภ
เรียกไปก็ไม่มีใครช่วยหรอก เขาพักเที่ยงกันหมดไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ มีแค่คุณกับผม
ต่อให้จะมีใครมาช่วยหรือไม่มี ฉันก็ไม่มีวันให้เงินคนอย่างคุณ ผีพนันแบบคุณให้ไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ
<laughs> พูดดีๆไม่ชอบใช่ไหม
เป็นไรไหมคะพี่แอน
ยุ่งอะไรด้วยวะ คนเป็นแฟนเขาจะคุยกัน
คุณแอนเขานับคนแบบคุณเป็นแฟนด้วยเหรอครับ
นี่แกว่าฉันเหรอ
หยุด ถ้าไม่หยุด ฉันจะโทรแจ้งตำรวจ
ฝากไว้ก่อนนะ
คุณแอนเป็นอะไรไหมครับ เขาทำร้ายคุณแอนหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นอะไร ขอบใจนายมากนะที่มาช่วย ก่อนหน้านี้ฉันมองนายผิดไปจริงๆ
ขอบใจจ้ะ ยินดีกับความรักของลูกทั้งสองนะ แม่ดีใจมากๆเลย ที่ลูกทั้งสองมีวันนี้
ขอบคุณมากนะคะแม่
ฝากดูแลน้องสาวพี่ด้วยนะ
ได้ครับ ผมจะดูแลต้นข้าวให้ดีที่สุดครับ ผมสัญญา
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน